มาถึงชาวราศีธนูกันบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะคุณได้ไพ่ธีมเป็นไพ่ Knight ถือถ้วยนะคะ Knight ถือถ้วยนี่เรียกว่าไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็เอ็นดูนะคะอยู่ที่ทำงานล่ะโอ้โหที่ทำงานเป็นไพ่10เหรียญนะคะแปลว่าคุณกำลังเป็นที่เอ็นดูมากๆของผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะผู้ใหญ่เจ้านายรุ่นพี่นะคะใครๆก็รักใครก็เอ็นดูนะคะหรือแม้แต่ลูกค้านะคะลูกค้าก็เรียกว่าเราเนี่ยเป็นขวัญใจลูกค้า VIP เลยนะคะคือแค่พูดดีนะคะแค่คอยดูแลประคบประหงมนะคะลูกค้าก็รักนะคะเป็นสายแบบ entertain ลูกค้ารักทั้งหมดนะคะทำอะไรใครก็เอ็นดูนะคะเดือนนี้เรียกว่าได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เป็นพิเศษเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากความเอ็นดูนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นเงินที่ได้จากความเสน่หานะคะเป็นเงินที่มาแบบ เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาแบบสบายๆอ่ะไม่แทบไม่ต้องพยายามเลยอะค่ะเดือนนี้คือเรียกว่าใช้เงินได้แบบสบายใจนะคะสามารถใช้เงินได้เยอะด้วยนะคะคือเหมือนว่ามันมีเงินก้อนใหญ่ๆที่เข้ามาที่แบบไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้แต่ก็ได้มานะคะก็เรียกว่าเป็นทั้งคิงถือถ้วยเป็นทั้งคิงถือถ้วยทั้งไนท์ถือถ้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นการใช้เงินได้แบบสบายๆถามว่าถึงกับได้เงินแบบก้อนใหญ่มาเลยไหมมันเป็นเงินจากความเสน่หาที่ทำให้เรารู้สึกว่าหุยได้ด้วยอ่ะไม่คาดคิดมาก่อนเลยไม่ฝันมาก่อนเลยก็ได้มานะคะ ทีนี้พอเป็นเรื่องของ ความรักกันบ้างนะคะเนื่องจากว่าคุณไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็เอ็นดูเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะนี่ต้องชั่งใจสักนิดนึงนะคะคือไม่แน่ใจว่าเป็นดาบสองคมหรือเปล่านะคะเพราะว่าพอคุณไปไหนใครก็รักเนี่ย แน่นอนแหละว่าแฟนคุณคงไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้นะคะช่วงนี้คุณเจอคนเยอะเหลือเกินนะคะเจอคนเยอะคนนั้นก็เพื่อนคนนี้ก็ลูกค้าคนนั้นก็รุ่นพี่คนนี้ก็เจ้านายนะคะคือเอาจริงแฟนคุณไม่เข้าใจหรอกนะคะว่าทำไมถึงใครๆก็ต้องโทรมาหาทำไมเดี๋ยวก็ต้องไปหาคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกของการที่เราคุยกับคนอื่นไปทั่วเลยเรา friendly กับคนอื่นไปเรื่อยเลยเราไม่สนใจเขานะคะก็ระวังนะคะอันนี้ระวังจะมีปัญหากันจริงๆนะคะจากความน่าเอ็นดูของตัวเราเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดล่ะแน่นอนคุณเป็นคนโสดแล้วมีแต่คนเอ็นดูคุณขนาดนี้รับรองเลยว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะไปไหนมีแต่คนมาจีบมีแต่คนเข้ามาทักนะคะโดยเฉพาะยิ่งเดินทางยิ่งเจอคนเยอะนะคะ The Chariot แล้วก็เป็นอัศวินถือถ้วยด้วยคือ ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะจะบอกว่าไปไหนจีบเขาไปเรื่อยเลยนะคะไปเดี๋ยวไปเจอคนนั้นก็จีบเขาเจอคนนี้ก็หยอดเขานะคะ Chariot เนี่ยคือเป็นนักรบเนาะไปตามเมืองต่างๆคือไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่คือไปเรื่อยเลยล่ะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าเป็น หนุ่มเพลย์บอยแล้วกันเป็นเพลย์บอยที่กำลังแบบ happy กำลังดีดาเลยนะคะกับชีวิตช่วงนี้นะคะก็คุณผู้หญิงก็ระวังเจอกำลังเจอ type นี้ที่จะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชายที่ดูแบบ masculine มากๆ คือเป็นผู้ชายผู้ชายแต่ปากหวานอะก็คือแบบหล่อ smart handsome อะไรเงี้ยค่ะดูแบบว่าอ่ะส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าเป็น type แบบที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบมากๆนะคะ ซึ่งก็แล้วดูเป็นผู้ชายที่แบบเจ้าชู้แบบที่รู้ด้วยว่าต้อง treat เรายังไงนะคะ ก็ระวังตกหลุมรักคนนี้นะคะ บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่พอเป็นเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพเป็น 7 ถ้วยเป็น Knight of Cups นะคะ อันนี้อาจจะต้อง ระวังเรื่องของการตามใจตัวเองในการทานขนมนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยกินนู่นกินนี่จุกจิกตลอดเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกแล้ว เดี๋ยวไถเจอนั่นเจอนี่อยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้คืออยากกินไปหมดเลยนะคะ ยิ่งดึกยิ่งกิน ยิ่งดึกยิ่งสั่งนะคะนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือถามว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพเลยไหม มันไม่เชิงเป็นปัญหาสุขภาพ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ คือกินเยอะไปหน่อยช่วงนี้นะคะ เจอนั่นก็อยากกิน เจอนี่ก็อยากกิน ก็อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ